เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับบ้านสวยพื้นที่กว้างขวางเลย ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบาย มีพื้นที่เหลือเยอะครับ พื้นที่1 ไร่เลยทีเดียวครับปลูกต้นไม้ผลไม้ทำสวนทำสนามหญ้าหน้าบ้านกันได้ ด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่ครับเดินทางสะดวก พื้นที่เหลือรอบบ้านนะพื้นที่เหลือเยอะมากตัวบ้านสภาพดีไม่แตกไม่โทรมอาจจะมีสีซีดบ้างนะครับ รีโนเวททาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ครับโครงสร้างดีแข็งแรงหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆพื้นที่1 ไร่ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับแต่อาจจะมีสีซีดบ้าง ไฟฟ้าประปาพร้อมแน่นอนมีรั้วรอบขอบชิดติดถนนใหญ่ ห่างที่ว่าการอำเภอแค่900 เมตรเท่านั้นเองใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ ทำเลดีพื้นที่กว้างครับคุ้มๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆทำเลดีๆเอกสารสิทธิ์โฉนดครับโฉนดคุดแดงนส4จ แปลงนี้อยู่บ้านม่วงครับบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ราคาเปิดมาที่ 2,800,000 บาทครับบ้านพร้อมที่ดิน1 ไร่ติดถนนใหญ่ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ